ทุกคน
อะไร
ทุกคน ทุกคนเราจะแอบถ่ายรูปน้องเรานะคะ แบบไม่ให้มันรู้ตัวกันนะคะ
แฮะอย่าจับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ปีดาปีดาบูจิกามีแกนี่อามันปีปะปะปีปะปะปีปะปะบุมมีปะปะปีปะปี อย่าปล่อยน้องนอนกับแม่
ไม่
ไม่
ไม่ โอ้ย
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บข้างนอก เอาไปเก็บข้างนอก
ไม่
จะเก็บไหม
เจ็บ
มันบูดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วเซฟ
ใช่พองลาแล้ว
เอาไปเก็บ
พองลาแล้ว
ฟ้องแม่นะ
พองลาให้แล้ว
ฟ้องแม่นะ แม่แจ๋ว เฮ้ น้องขวัญนมน้องบูดแล้วแต่ว่าน้องยังกินอยู่ ไป
นี่นี่
ทุกคน ทุก ทุกคน ตอนนี้น้องเราก็ขวดนมไปเก็บเดี๋ยวเราจะแอบตั้งกล้องไว้นะ จะไม่ให้นางมันรู้
เกิดดีนี่
เดินอยู่นี่ เฮ้ย
เฮ้ย หางอีกข้างนึงไง
ลงไป
ไม่แล้ว อยู่ อุ้ย
เดี๋ยวถ้าเซฟกลายเป็นตุ๊กตามันจะทำแบบนั้นนะ ตุ๊กตามันมีชีวิตนะ
หีเบอร์เลย โอ้ย มาดิ
ฉันคือยามป้องกัน
โอ้ย
ใครเข้ามาจะโดน อย่างนี้
มา
ออกไป
ยา โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว จิบ ยา โอ้โห ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอาแล้ว
เมาลีฟันจิเมาลีฟันจูเมาลีฟัน
ยา อุ้ย มาดิ อุ้ย โอ๊ย ยา
เมาลีฟันฟู เมาลีฟัน
ไม่เจอแน่
เมาเฮ้ยผม
เออ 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 เจ๊จะไม่เอา
ได้ อย่าถีบ
เย้ ไป
โอ้ยอย่าตี
โอ๊ย
ถ้าหยิบพี่พี่อีกกลับนะพี่เจ็บ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
นอน
อย่า อย่าแม่
ตาย
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
อย่า อย่าแม่ อย่าแม่ อย่าแมว อย่าแมวเออ
เงียบ เซฟรู้ไหมพี่แอบถ่ายอยู่ ทุกคนนางก็ยังไม่รู้นะ
จะดูดิ
นาง